มันต้องปี๊ด
พวกไทยเขาถึงได้รู้หอนว่าง วางแดดให้ก็
จ้า มีฮ้อนวืดๆเลย
อืม
จุดทั้งหมดเลยครับ วันนี้อากาศดีลมแรงเนาะ
พอกันจุดรอดจุดรอด
เรา เอาแค่ติดนะครับดับไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราจุดเป็นพิธีการ กลาง ให้ติดให้พอเป็นพิธีนะครับแล้วเดี๋ยวก็มานั่งในร่ม
อืมเอาสาดไปปูนั่งก็ได้เด้อ
นั่งในเก้าอี้นั่งในร่มนะครับ นั่งตามสบายขอเวลาทำพิธีกรรมประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
แขกนั่งเต็มหมดเจ้าภาพบ่ได้
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปัน
ฮ้อนเอาไอ้ไฟแช็กไปจุดให้เพิ่นจักหน่อยแหน่ ไฟแช็กไปจุดใหม่จักหน่อยแหน่ บัด
มันลม
โนภควะโตสาวกสังโฆ
มันลนจุดมันก็
บัดมันดับแล้วก็สร้าง
สังฆังนะมามิ
จุดแล้วก็ดับ
ณบัดนี้ข้าพเจ้าในนามพราหมณ์โหราผู้ประกอบพิธีกรรม
อ๋อนี่เสร็จแล้วหนีแล้ว
จะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีประนมขึ้นเหนือเศียรสิโรโรจน์ขอปวงเทพยดาเจ้าจงเปรมปรีปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดช ขออัญเชิญท้าวไทยเทเวศทั่วทิศสาสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐ์เหนือเกล้าเกศเกศาขออัญเชิญองค์พระพรหมมาประทับเบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญองค์พระนารายณ์ประทับเบื้องบ่าขวาขออัญเชิญองค์พระอิศวรประทับอยู่หน้าขออัญเชิญองค์พระมวลเหล่าเทวดาประทับบนศีรษะขออัญเชิญองค์พระพิรุณมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะกระทำการกิจสิ่งใดก็ขอให้สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจัง
กระถางปักธูปบ่มีบ่ บ่ได้ปักธูปบ่
สิทธิลาโภนิรันตรังสัพพโสธี
เราก็สิปักใส่ผลไม้ปักใส่หยังซะ
ภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ ตามตำรับ เรียนรู้ไหว้ครูก่อน ขอยกกรประนมก้มเกศาตามตำรับเรียนรู้ไหว้ครูบา ขอบูชาครูกำหนด ครูบทกลอน ทั้งครูร้องครูแล ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกทิศได้เมตตามาสั่งสอนอักขระ วรรณยุกต์ครบทุกตอน ตามบทกลอนดีๆที่เรียนมา ครูพิราบพิโรธยอดตำรับ ทั้งคำร้องกลอนขับเพราะหนักหนา ท่านได้สร้างภาพโพธบทเสภา ขอบูชาพระมุนี108 องค์ ทั้งทางร้องทางแหลให้คล่องตัวทำพิธีโดยทั่วอย่าลุ่มหลง ให้จะแม่นสำคัญเป็นมั่นคงขอท่านจงรับผ่านครูที่บูชา หยิบผ่านครูบูชาขึ้นเหนือเสียนต่างดอกไม้ธูปเทียนไหว้ครูที่บูชา ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมท่านกล่าวขานไหว้ครูบา ไหว้เทวาไหว้องค์อินทร์ไหว้ทั้งปวง เทวฤทธิ์สถิตก็ยังถิ่น ไหว้พระอินทร์ไหว้พระพรหมไหว้บรมครูไหว้พระพุทธาเจ้าหลวงทรงห่วงอยู่ ไหว้พ่อครูพรหมศิยาดังไข่คานไหว้บิดามารดาเลี้ยงมาจนใหญ่ ไหว้บิดามารดาเลี้ยงมาจนใหญ่ ท่านปลูกฝังดวงใจ ไฟทวินไหว้ครูในคอมาต่อปลายลิ้นไหว้ครูในคอมาต่อกระเบน ทั้งชายหญิงได้ยินจงมีชัย สาธุอิติปิโสภควา ปัญจปทุมังสังขาตังโลกวิทู ข้าแต่องค์พระแม่ธรณีเจ้า มาแล้วหรือยังเจ้าคะ มาแล้วเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าผู้เป็นพราหมณ์ในพิธีได้น้อมนำอาหารข้าวหวานหมากพลูบุหรี่เหล้าน้ำเงินทองมาพลีคำนับ แด่องค์พระแม่ธรณีเจ้า ขอพระแม่ธรณีเจ้าจงโปรดเมตตา รับเครื่องสักการะบูชาสังเวยเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายณบัดนี้ ได้ฤกษ์งามยามดีตามพระราชโองการแห่งพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า ทะสะบารมี ทะสะอุปปาบารมี ทะสะปารมัตถบารมี ด้วยเดชเดชะพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นทันใดในโลกานี้ บัดนี้ขอพระแม่ธรณีเจ้าจงโปรดเปิดพื้นแผ่นแท่นธรณีและทรงเทวะอนุญาตให้ข้าพเจ้ากระทำพิธียกเสาเอกเสาโท กระทำพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นการเสริมส่งสร้างทางพระบารมีเจริญในธรรมบารมีขอพระแม่ธรณีเจ้าจงได้โปรดเปิดพื้นแผ่นแท่นธรณีและทรงเทวะให้ข้าพเจ้ากระทำการให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอิติปิโสคุณสัมปันโนอิติปรมิติงสาอิติสัพพัญโยสมาคตาอิติปิโสจเตนะโมอิติปิโสมนุสสปัตโต โอมเปิดมหาเปิดสารพัดเปิดทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมากองนองๆด้วยวัฏฐาอุลังการสัพพะอุบาทสัพพะเสนียดจังไรสัพพะภัยจงวินาศสันติหุลูหุลูสวาหายะ สาธุอิติจังอิติกัมมังอิติกริยังตถาคโตอิติเตโชชโยนิจังอิติราโพนัตรังสัพพะโสถีภวันตุเม นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานาเมตังสะเมตตาพระทันตาอวิคิตจิตตาภริตังปนานตุ โอมสาธุสักเคกาเมจะรูเปคิริสี ขระตะเตจันตลิเค วิมาเนทีเประเทจะคาเม ตารุวนะขะหะเนเคหะ วัตถุมหิเขตเตภุมมาจยันตุเทวา ชะละทลาวิสะเมยักขะคันทัพพนาคาติ ทันตาสานติเกยังมุนิวะ ระวะจะนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพระทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพระทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพระทันตา วันทิตวาอาจาริภาทังสเมสสการิยะสัมพินทยายังสัพพะโทสังวินัสสันติสิริเทพพระเอยาวิโยทยามังมเหสุรังปัทวสังพุทธเทเวสสโพธิพยะสังฆมันติมาระสิทธิ โอมปัญจปทุมมังสังขาตังโลกวิทูธรณีคงคาวายโยเตโชนะมามิกรุงพลีนังตังเปยปริวาราเอหิสัทธายะอคัจฉันตุปรพุนชันตุสวาหายะนะมามิศิรสานาโคปทวิยังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทา ปุริมทิสังทตะรัตโถจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อาคเนยสมิงคันทัพโพจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ทักขินัสมิงวิรุฬหโกจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา หระติสมิงเทวาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ปัจฉิสมิงวิรุฬปักโขจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา พายัพสมิงนาโคจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอุตตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อิสานสมิงยักขาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาสูปะพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ ปุปปะรสมิงทิสาภาเคจัตตารโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยอินโทจะพรหมโมจะเสยะทิทังทิโตจะสุรักโขจะเทวเสโท จะเทวบุญยโก จะรังวาเอเตจัตตารโรมหาเทวา พุทธปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธคารวตาเอหิสมาคันตวาคัจฉันตุปริพุนชันตุทิโตจะสุรักโขจะเทวเสโทจะเทวบุญญโกจะจะรังวาติตังวาติดถังวานิสินนังวาสยานังวารัตติงวาทิวังวาสัพพทาตังมหาเทวาติสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสธีภวันตุเม อิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้งสองขอประดมนมัสการ ข้าพเจ้าจะขอบูชาลำลึกสรรเสริญอัญเชิญพระบิดา21พระมารดา12คุณพระโพธิ์ศพ19คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณพระอาจารย์30ทัศคุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาคุณพระอนุสาวนาจารย์คุณพระนางธรณี21พระนางคงคา12คุณพระเพิง4คุณพระพาย6คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณอัศวาสคุณปัสสวาทคุณมิตรสวาทคุณณดวงแก้วทั้ง3ประการคุณศีล5คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรค4คุณผล4คุณพระนิพพาน1จึงรวมเป็นพระนวโลกุตระธรรม ด้วยเดชเดชะข้าพระพุทธเจ้ากระทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรน จะเล่าเรียนเขียนอ่านท่องมนต์ตำราใดขอให้สำเร็จและประสิทธิทุกประการ คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกลายโกฏคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีจักรพันธ์ดาบสคุณพระฤาษีกัสสปะเถระเจ้าคุณพระฤาษีสวามิตรคุณพระฤาษีทั้ง108พระองค์อันทรงฤทธาบารมีข้าพเจ้าขอกราบอาราธนามาประสิทธิคุณพระนเรศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพลีอันรุ่งเรืองอำนาจเป็นที่เคารพนับถือแด่ฝูงชนคุณพระทศพลองค์พระพุทธเจ้าทั้ง21พระองค์ พร้อมทรงด้วยบารมี30ทัศคุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอุปคุตคุณพระอนุรุทธเถระเจ้าคุณพระภควัมบดีคุณพระศิวลีคุณพระสักกจายะเถระคุณพระอุบาลีคุณพระกัสสปะคุณพระอริยะเจ้าทั้งหลายพระตรีนิสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณว่านคุณยาคุณตะกรุดพิสมรคุณผ้าประเจียดแลมงคลคุณพระคาถาศาสตราคุณพระมนต์อาคมอันเรืองเดชวิเศษสุดคุณนมกขและกกาคุณอัคระของไทยคุณครูบาธิยายทั้งหลายคุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายคุณพระพุธ17คุณพระรหัสบดี19คุณพระศุกร์21คุณพระเสาร์10คุณพระราหู12คุณพระเกศ9คุณพระพุทธเจ้าที่เคยอุบัติขึ้นมาขอให้ตัวข้าประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังจัตถาคโตสิทธิเตโชชะโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสถีภวันตุเม ด้วยเดชเดชะที่ข้าพระพุทธเจ้าได้รำลึกนึกสรรเสริญถึงคุณพระพุทธคุณังคุณพระธรรมคุณังคุณพระสังฆคุณังศัตรูปาปังเวนัสสันติ พระแก้วมรกตองค์พระมณีปฏิมากรศัตรูแพ้ภัยพานเวนัสสันติ พระพุทธชินราชครุเทวาแห่งมนุษย์และอสุราเลิศแท้พระพุทธสิหิงสิหิงคาโมประสิทธิเม หลวงพ่อโสธรโสธรรัญจะมหาพุทโธ พระร่วงโรจฤทธิ์สถิตราชามหิทธิฤทธิ์หลวงพ่อวัดไร่ขิงบรมพุทธานาวาเอกองค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีธรณีปกเกตทั่วแผ่นดินหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ปัตตานีนโมโพธิสัตว์ทวดอคันติมยะอิติภควาโตสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอุตตกาโมระเตปุตังทระกาโมระเพทนังเจ้าคุณเท่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอิติปิโสวิเสสอิอิเมนาพุตตังโถ อิติโสตังพุทธปิติอิ หลวงปู่โอภาสีอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเท่าสันถาเทวมนุษสานัง อิทธิฤทธิตังเทวานะมาเมหังมหิทธิการาชามหาเวทจุติพระครูภาวนาวรคุณมัตเกตมวดีอิมิครุณาอาจาริยังอิทธิเทวานังมุนิราชาภาวนาธิคุณังเกตุมวดีศรีราชาและพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ทรงดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วก็ดี ยังไม่ได้ดับขันธ์ปรินิพพานก็ดีซึ่งมากกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรคงคาวารีข้าพเจ้าขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปทุกนามมาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานที่อยู่ในพิธีการสิทธิพุทธามหาลาภังสัพพะสุขังพวันตุเมสิทธิธรรมามหาลาภังสัพพะสุขังพวันตุเม สิทธิสังฆามหาลาภังสัพพะสุขังพวันตุเม สาธุสาธุสาธุพวันตุเม